นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำลดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ร่มรังเท่าไรก็วันเท่า อบผมให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา เพื่อเรายังมีวันต่อไป จงวันเล็บ ใต้เงาเห็นต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกที่อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แทนเหมือนว่าหัวใจพ่อว่างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามในยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเหงื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามในยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ หรือเราจะเทไป จากหัวใจ หรือเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม
เรียนเชิญนะครับทางท่านภูเบศรประพฤติผลครับ รองประธานคณะกรรมการบริหารโครงการปลูกป่าไม้พะยูงแทนคุณแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติได้มากล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ก็ขออนุญาตเรียนเชิญครับผม
ประพฤติผล รองประธานกรรมการบริหารโครงการปลูกป่าพยุงแทนคุณแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติ ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานกรรมการบริหารโครงการ พลโทกรชัยเงินโสภาเป็นอย่างสูง ที่กรุณานำต้นกล้าพยุงจำนวน 10,000 ต้น มาร่วมพิธีบวชป่า และปลูกป่ากล้าพยุงเพื่อทดแทนในครั้งนี้ โครงการปลูกป่าพยุงแทนคุณแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติ เป็นโครงการที่จัดตั้งขึ้นเพื่อปลูกป่าพยุงทั่วประเทศ จำนวน 60 ล้านต้น เพื่อเทิดพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดี แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในวโรกาสที่ทรงมีพระชนมายุ ครบ 5 รอบ 60 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2558 และยังเป็นโครงการปลูกป่าพยุงขึ้นเพื่อทดแทนต้นพยุงในธรรมชาติ ที่ถูกกลุ่มบุคคลลักลอบตัดไป จนในปัจจุบันเหลือต้นพยุงในธรรมชาติน้อยลงไปทุกที และในวันนี้ นับเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญ ของคณะกรรมการโครงการปลูกป่าพยุงแทนคุณแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติ และวัดภูงาม วัดป่าสิงหนาถบรรพต โดยท่านเจ้าอาวาสพระครูกันตธรรมสังวร โกวินกัตตนะธรรมโม ซึ่งถือว่าได้ว่าท่านเป็นพระนักอนุรักษ์ป่าคนสำคัญ ของจังหวัดบึงกาฬ และจากคุณงามความดีของท่าน ที่ได้สั่งสมมา ทำให้ท่านได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานสมณศักดิ์ แต่งตั้งเป็นพระครูสัญญาบัตร เจ้าอาวาสวัดราชชั้นโท ในราชทินนาม ที่พระครูกันตธรรมสังวร โดยได้จัดงานเฉลิมฉลองไปเมื่อวันเสาร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทางคณะกรรมการโครงการปลูกป่าพะยูงแทนคุณแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติ จึงถือเอาโอกาสอันดีนี้ ร่วมกับวัดภูงาม ทำพิธีบวชป่า และปลูกป่ากล้าพยุง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองสัญญาบัตรพัดยศในครั้งนี้ นอกจากนี้ ยังเป็นการเทิดพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอีกด้วย สำหรับการจัดพิธีบวชป่า และปลูกป่ากล้าพยุงในครั้งนี้ เราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากคณะกรรมการโครงการ โดยท่านประธานพลโทกรชัยเงินโสภา นำต้นกล้าพยุงจำนวน 10,000 ต้น มาร่วมปลูกป่าทดแทน และแขกผู้มีเกียรติ ที่มีจิตอาสา มาร่วมกันปลูกต้นพยุง ในวันนี้ ซึ่งผมต้องขอขอบคุณทุกท่าน มาณโอกาสนี้ ขอขอบคุณครับ
คณะกรรมการบริหารโครงการปลูกป่าพะยูงแทนคุณแผ่นดิน เฉลิมพระเกียรตินะครับที่ท่านได้มากล่าววัตถุประสงค์ในการปลูกป่าในครั้งนี้ครับครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงที่มีการประกอบพิธีปลูกป่าไม้พะยูงแทนคุณแผ่นดินเฉลิมพระเกียรตินะครับได้รับเกียรติจากท่านกรชัยเงินโสภาประธานคณะกรรมการบริหารโครงการปลูกป่าพะยูงแทนคุณแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติ
การพระครูกันตธรรมสังวร ท่านประธานจัดงานคณะกรรมการจัดงาน ผู้สนับสนุนโครงการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในพิธีบวชป่าและปลูกป่ากล้าพยุง เพื่อทดแทนในวันนี้ ผมในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารโครงการปลูกป่าพยุงแทนคุณแผ่นดิน เฉลิมพระเกียรติ ขอแสดงความชื่นชมคณะกรรมการจัดงาน และผู้เข้าร่วมงานในวันนี้ทุกท่าน ที่ได้เล็งเห็นถึงประโยชน์และความสำคัญของการปลูกป่าพยุง ในครั้งนี้ ซึ่งนับวัน ต้นพยุงในธรรมชาติยิ่งลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ ทั้งนี้ก็เพราะไม้พยุงกำลังได้รับความนิยมอย่างสูงในต่างประเทศโดยเฉพาะเพื่อนบ้านใกล้เคียงเรา จนกลายเป็นไม้ที่ราคาแพงที่สุดในโลกอยู่ในขณะนี้ ซึ่งหากเราทุกคนไม่ร่วมมือร่วมใจกันป้องกัน ไม่ให้ถูกลักลอบตัดไป หรือไม่ร่วมกันปลูกป่าพยุงขึ้นทดแทน เชื่อได้ว่าไม่เกิน2 ปีนับจากนี้ไป ต้นพยุงคงถูกลักลอบตัดจนหมดไปจากประเทศไทยอย่างแน่นอน ในส่วนของการแก้ปัญหาไม้พยุงที่กำลังหมดไปนั้น นอกจากจะเป็นหน้าที่ของทางทหารตำรวจ ที่จะร่วมมือกันป้องกันกระบวนการลักลอบตัดไม้แล้ว ในส่วนของภาคเอกชน คือประชาชนทั่วไปก็สามารถที่จะช่วยเหลือได้ด้วยการร่วมมือกันปลูกต้นพยุงขึ้นทดแทน เพื่อเพิ่มจำนวนต้นพยุงในธรรมชาติให้มีจำนวนมากขึ้น ซึ่งถือเป็นการอนุรักษ์ป่าไม้ของไทยอีกทางหนึ่งด้วย และนั่นคือที่มาและวัตถุประสงค์หลักของโครงการปลูกป่าพยุงแทนคุณแผ่นดิน เฉลิมพระเกียรตินั่นเอง โครงการปลูกป่าพยุงแทนคุณแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติ มีเป้าหมายที่จะปลูกต้นพยุงขึ้นทั่วประเทศ 60 ล้านต้น และในวันนี้เราได้นำต้นกล้าพยุงจำนวนหมื่นต้น มาร่วมปลูกแทนทดแทนและทำพิธีบวชป่า โดยหวังว่านับจากนี้เป็นต้นไปต้นพยุงในประเทศไทยของเราจะมีจำนวนมากขึ้น และอยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไป ขอบคุณครับ
ขอกราบอาราธนาพระคุณท่านที่มีรายนามต่อไปนี้ครับได้ขึ้นมาบนเวทีนะครับ
ปุปภาคณมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะ สัมพุทโธวิชาจรณโสปัจจตังเวปฏิปันโนภะคะโตอาหุเนยลานานานิธรรมวิธินาพุทธาทาวาจนามัทังคุเรมารวันตังเน เปโรริตังนังอธิโนโตตันเตชะสาภวะกิเลภวตุสาภมัง
9รูปด้วยกันนะครับ9ต้นนะครับขออนุญาตเชิญนะครับพระครูนะครับผมหลังจากที่รับต้นกล้าเสร็จแล้วก็จะร่วมถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งก่อนครับตอนนี้ทางท่านประธานนะครับท่านพลโทกรชัยเงินโสภาประธานคณะกรรมการบริหารโครงการปลูกป่าไม้พยุงแทนคุณแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติก็ท่านผู้เบศนะครับตอนนี้ท่านผู้เบศกำลังผู้เบศประพฤติผลนะครับท่านกำลังถวายต้นกล้าเดี๋ยวพระคุณท่านอยู่นะครับคือพระสงฆ์นะครับที่มาเจริญชัยมงคลคาถาบนเวทีตรงนี้เป็นการพิธีปลูกป่าหรือว่าพิธีบวชป่านะครับให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ให้เกิดความเจริญงอกงามนะครับร่วมกันฟอกปลูกป่าเพื่อที่จะจัดปอดให้กับโลกเรานะครับปรับสภาพแวดล้อมให้ดีนะครับ หลังจากที่ถวายต้นกล้าเสร็จก็ขออนุญาตเรียนเชิญทางท่านกรชัยนะครับท่านกรชัย เงินโสภาแล้วก็ท่าน ภูเบศรประพฤติผลนะครับได้ร่วมถ่ายรูปกับทางพระบุตรท่านนะครับทั้งหมด9รูป9ท่านด้วยกันนะครับขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะครับ ช่างภาพนะครับนักข่าว กำลังถ่ายรูปนะครับ สังวรหรือว่าหลวงตาน้อยนะครับเพื่อที่จะนำไปปลูกนะครับเราเป็นการพิธีบวชนะครับบวชป่าด้วยนะครับจะทำให้เอาต้นกล้าไม้พยุงนี้ไปปลูกป่าร่วมกันที่ซึ่งคณะกรรมการของเรามีการเตรียมสถานที่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ท่าน ได้มีการรักษาให้มีการต่อยอดออกไปอีกนะครับปีหน้าก็จะมีการมอบทุนการศึกษาอย่างนี้อีกเหมือนเดิมนะครับ การนำข่าวตรงนี้นะครับกับพี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬของเรานะครับกับพี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬแล้วก็พี่น้องที่เดินทางมาจากที่อื่นด้วยครับหลายๆที่นะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติแล้วก็เราร่วมกันปลูกป่าตรงนี้คือว่าเป็นการสร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศ ปลูกป่าตรงนี้นะครับร่วมกันปลูกป่านะครับ
ให้ครบก่อน
ซึ่งร่วมกัน
จะได้เป็นสักขีพยาน
ถือว่าเป็นการ จัดหาใจได้มีอากาศที่บริสุทธิ์ให้ความร่มรื่นและความร่มเย็นให้กับลงหลุมเลยนะครับแกะถุงออกด้วยนะครับถุงอย่าให้ดินที่ห่อรากแตกนะครับ ทางคณะทหารด้วยครับเป็นด้านขวามือเวทีครับมีอีกเยอะเลยครับต้นกล้าไม้พยูงครับต้นกล้าไม้พยูงเชิญท่านไปเลยครับประจำที่เลยนะครับประจำที่เลยนะครับ เลยครับพี่เกียรตินะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติเลยที่ทางท่าน กรชัยครับท่านพลโทกรชัยเงินโสภานะครับประธานในพิธีหรือว่าประธานโครงการบริหารโครงการปลูกป่าไม้พยุงแทนคุณแผ่นดินแล้วก็ของจังหวัดบึงกาฬเรานะครับแล้วก็ทางคณะกรรมการบริหารสมาคมผู้บริหารอำเภอเมืองบึงกาฬของเรา น้ำก็มีนะครับน้ำก็รดด้วยนะครับเอาน้ำรดด้วยนะครับปลูกเสร็จแล้วนะครับ น้ำปลูกให้เสร็จซะก่อนนะครับ ต้นกล้าที่ด้านขวามือเวทีนะครับมีต้นกล้าพยุงอยู่เยอะนะครับ ตัวรดน้ำเตรียมพร้อมแล้วนะครับ ขอบคุณมากสำหรับทุกท่านครับที่ให้เกียรติมาร่วมในการปลูกป่าไม้พยุงษานะครับ5 รอบ 2 เมษายน พุทธศักราช 2518 ปีนี้นะครับปีกายนี้นะครับผมเชิญทุกท่านเลยนะครับทุกท่านน้ำมีครับน้ำมีนะครับน้ำอยู่ที่เต็นท์นะครับบัวรดน้ำก็มีอย่าลืมรดด้วยนะครับปลูกเสร็จแล้วอย่าลืมรดน้ำน้ำมานะครับสูงใหญ่นะครับสูงใหญ่มากเลยนะครับปลูกให้ดี เราจะมีความภาคภูมิใจถ้าเราผ่านมาตรงนี้นะครับเพราะเรามีส่วนร่วมในการปลูกป่าทุกท่านได้เกียรติมาร่วมในการพิธีปลูกป่าตรงนี้ครับ
ไม่เป็นไรครับอ๋อเชิญได้ครับเดี๋ยวเสิร์ฟให้ท่านนะครับ
เจอเลยครับเพราะว่ามีน้ำอยู่นะครับมีน้ำให้รดอยู่นะครับมีน้ำนะครับปลูกเสร็จแล้วน้ำไปรดด้วยนะครับท่านจะใส่ขวดใส่บัวรดน้ำก็ได้นะครับรดเลยนะครับ เชิญเลยนะครับเชิญนะครับด้านหลังของเวทีก็มีเยอะครับไม้นะครับที่จะปลูกนะครับไม้พยุงนะครับด้านหลังของเวทีก็มีนะครับ พลโทกรชัยเงินโสภาประธานคณะกรรมการบริหารโครงการปลูกป่าไม้พยุงแทนคุณแผ่นดินเฉลิมพระเกียรตินะครับขอบคุณท่านภูเบศรประพฤติผลรองประธานกรรมการประการตัวแทนประชาชนครับที่มาร่วมในการปลูกป่าตรงนี้ขอบคุณทุกท่านครับทุกท่านท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันในการปลูกป่าในครั้งนี้นะครับ ทุนกันตธรรมโมเพื่อขอให้เกิดดอกผลและนำดอกผลตรงนั้นมีรายการชีพเซกาครับ 10,000 บาทนะครับนี่เป็นทุนการศึกษานะครับให้กับ
ตอนนี้ปัญหาของโครงการนี้มีอะไร
ปัญหาของโครงการนี้ปัญหาของโครงการไม่มีนะ แต่มีปัญหาของสถานที่ที่อาตมาขอเนี่ย ยังไม่ได้ ฝังหมด ไม่ได้ฝังเขตให้ นี่คืออันเดียวแค่นี้แต่มันก็เป็นปัญหาใหญ่มาก แค่ฝังหลักเฉยๆเนี่ยก็ไม่มีใครมาฝังให้ซึ่งมีหนังสือขอหน่วยงานมา มากกว่า20 กว่าปีแล้วจะมาบวชมานี่ตั้งแต่เป็นเณรอายุ เดี๋ยวนี้60พรรษาพระก็40ไม่เคยตั้งตู้บริจาค และไม่เคยเรี่ยไรใครแม้แต่บาทเดียว แต่มีลูกศิษย์เขามีส่วนให้อยู่ เพราะฉะนั้น บางคนบางที่เขากล่าวตัวแต่มาว่ามาหาผลประโยชน์
ข้อ
ใน
ที่จริงแล้วไม่ใช่เลย เรามีการคืนสังคมต่างๆ เช่นเรามอบให้โรงเรียนอย่างเดียววันนี้เป็นต้นนะฮะ
ได้
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลย
อาตมาคืนทุนให้กับประเทศคืนทุนให้กับสังคมคืนทุนให้กับธรรมชาติ อาตมาทำตัวอย่างแล้วก็ทำสิ่งที่ดีที่สุด ตาม ในหลวงเพิ่น ใช้คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเต็มร้อยเลย
คือทำมานานแล้ว
ทำมานานแล้ว
ไม่ใช่เพิ่งมาทำวันนี้นะทำมันหลาย
ไม่ใช่ทำมานานแล้วทำมาตั้งแต่อาตมาบวชมาเลย
ประมาณ โอ้
ขึ้นชื่อว่าการไปอยู่ที่ไหนทำอะไรเนี่ยทำสร้างคุณงามความดีมาตลอดเลยอาตมาก็ มีตระกูลแล้วก็มีครูบาอาจารย์สามารถตรวจสอบได้เลย ไม่ใช่ใช้วิธีการกล่าวตู่แล้วก็ ลบหลู่ไปเลยไม่ใช่ลักษณะนี้มีไม่มีนี่คือนิสัยของคนไทยนิสัยของคนไทยนี่ ถ้าหากไม่ดีก็เหยียบถ้าดีมากเกินไปก็เหยียบนี่คือนิสัยของคนไทยจริตของคนไทยเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
สิ่งที่ผมอยากจะฝากกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นราชการ นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มประชาชนนะครับ หรือ ทุกท่าน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่มีชีวิตยืนอยู่บนผืนแผ่นดินผืนนี้ อยากให้ทุกท่านช่วยกัน อนุรักษ์ ป่าไม้ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันนี้ไม้พยุงเป็นไม้ที่มีคุณค่ามหาศาลนะครับทั้งในด้านเศรษฐกิจแล้วก็ในด้านที่สร้างความเขียวชอุ่มสร้างความร่มรื่นสร้างความชุ่มชื้น นะฮะต่างๆให้กับประเทศชาติอยากให้พวกเราทุกหน่วยงานทุกฝ่ายช่วยกันอนุรักษ์และช่วยกันทนุถนอมช่วยกันดูแลเพราะปัจจุบันนี้ไม้พยุงนี่นะครับมันหายเกือบจะหมดไปแล้วจากประเทศไทยเนื่องจากเป็นไม้ที่มีคุณค่ามีราคาสูง แล้วก็มีใบสั่งมาอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นในวันนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นนิมิตดีในวันหนึ่งที่เรามาได้เริ่มในวันนี้ก็จะเป็นการต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ ในอนาคตที่จะว่าจะต้องปลูกให้ได้60 ล้านต้นถวายสมเด็จพระเทพเนี่ยนะครับก็ขอให้ทุกท่านมาร่วมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันช่วยกันดูแลนะครับคนละต้นนะฮะ ช่วยกันดูแลกัน ต่อไปในภายภาคหน้าอีก10 ปี 20 ปีข้างหน้าลูกหลานของเราในประเทศไทยทุกคนก็จะได้สัมผัสกับความเขียวชอุ่มของต้นไม้นะครับแล้วก็เศรษฐกิจต่างๆที่จะทำให้ประเทศชาติดีวันดีคืนขึ้น นะครับก็ขอฝากทุกท่านไว้นะครับเป็น มาร่วมเป็นหนึ่งน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะฮะมาช่วยกับทางโครงการเรานะฮะช่วยกันดูแล
การปลูกป่าพยุงแทนคุณแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติ ที่เรามาในครั้งนี้นั้นก็เนื่องจากว่า ทางโครงการปลูกป่าพยุงแทนคุณแผ่นดินเนี่ยเล็งเห็นแล้วว่า ทางวัด ถือว่าเป็นสถานที่ที่จะช่วยกัน เรื่องปลูกป่าพยุงเนี่ยได้ดีระดับหนึ่งเนื่องจากวัดมีประชาชนที่ศรัทธาเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็จะอาศัย ทางวัดนี้ช่วยดูแลป่าพยุงของเราโดยเฉพาะทางวัดภูงามเนี่ยซึ่งเป็นวัดที่ ให้ความสำคัญกับป่ามากเราก็เลยนำ พันก้าพยุงมาในวันนี้จำนวน10,000 ต้น เพื่อจะได้ให้ทางวัดภูงามนี้ช่วย ทนุบำรุงแล้วดูแลป่าพยุง 10,000 ต้นในครั้งนี้ให้อยู่รอด และเพื่อจะได้ เป็นตัวอย่างให้กับพื้นที่อื่นๆด้วยว่า ป่าพะยูงเนี่ยถ้ามีคนดูแลรักษา ชั่วระยะหนึ่งคือ1 ปีถ้ารอดแล้ว มันก็จะใหญ่โตแข็งแรง เพราะป่าพะยูงนี่เป็นไม้มงคลซึ่งเป็นที่ต้องการของ ทั่วโลกโดยเฉพาะ ประเทศข้างเคียงของเราต้องการมาก เพราะนั้นเราก็มีการ ดำเนินการโครงการปลูกป่าพะยูงแทนคุณแผ่นดินครั้งนี้ให้สำเร็จ เพราะเราได้ขอพระราชทานจากพระเทพรัตนราชสุดามาแล้วว่าเราจะขอใช้ตราสัญลักษณ์ของท่านเพื่อ ดำเนินการโครงการปลูกป่าพะยูงนี้ให้สำเร็จ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านเนื่องใน 60 พรรษา ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็โครงการนี้ก็จะดำเนินการ 3 ปี จะต้องปลูกให้ได้ 60 ล้านต้น อันนี้คือเป็นเป้าหมายของเรา ก็เลยต้องดำเนินการโดยใช้บ้านโรงเรียน วัดร่วมกันเพื่อความสำเร็จในอีก 2-3 ปีข้างหน้า ซึ่งผมคิดว่าถ้าประชาชนแล้วก็หน่วยราชการต่างๆให้ความสำคัญเรื่องป่าพะยูงแล้ว ก็ช่วยสนับสนุนโครงการของเราด้วยโดยการสนับสนุนพันธุ์กล้าให้กับโครงการของเราก็จะสำเร็จแน่นอนภายใน 3 ปี 60 ล้าน
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำลดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา